สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ ป้ามาเข้าสวนพร้อมกับจะคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่องการตัดต้นพุทรานะคะ ในช่วงนี้เป็นแบบใดป้าจะเล่าสู่ฟังนะคะ เพราะต้นพุทรา กะ แตกต่างกันไปนะคะ แต่ละช่วงอายุนะคะ ตอนนั้นป้าเคยบอกกับเพื่อนๆตลอดนะคะ ว่าตัดสูง จะดีกว่าตัดต่ำนะคะเราจะได้สามารถ เอ่อเลือกกิ่งใดนะคะ ว่ากิ่งใดจะเหมาะนะคะ ต้นพุทราของเขาแต่ในส่วนของป้าป้าจะไม่ได้ตัดต่ำหลายนะคะก็เล่าสู่เพื่อนๆฟังอยู่ ป้าตัดอยู่ประมาณ แปดสิบเซนนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ ในต้นในต้นพุทราของเขาพอต้นพุทราใหญ่ขึ้นมานะคะ เริ่มใหญ่แล้วจ้า ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้าพฤษภานะคะยี่สิบเก้าพฤษภาป้ากตัดวันที่สิบมกรานะคะ มื้อนี้ป้าก็เข้าสวนค่ำอีกแล้วจ้า ภาพก็อาจจะมืดแน่นะคะก็คงจะเห็นอยู่ ที่ป้าตัดแปดสิบเซน แล้วเป็นจังไดนะคะป้าจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเบิ่งเพราะแต่ละระยะนะคะของต้นพุทราจะแตกต่างกันไปก็จะได้ความรู้ที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็คือตอนต้นนี้นะคะต้นนี้ที่ป้าตัดแปดสิบเซนนะคะ ตอนนี้ต้นพุทราก็ จะ เลื้อยหัวป้าไปหลายแล้วนะคะเลื้อยหัวป้าไปหลาย พอดีที่ป้าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่เพราะว่าป้าได้ตัดต้น ตอสูงนะคะต้นหนึ่งแล้วพอดีป้าไปฉีด ยาสารหล่อแมลงวันนะคะ ปรากฏว่า ต้นพุทราต้นนั้นจะสูงหลายนะคะ จนป้าจะฉีดบ่ถึงแล้วค่ะจนป้าจะฉีดบ่ถึงป้าก็เลยคิดว่า ถ้าเรา เอ่อ เอากิ่งที่สูงเกินไปไว้นะคะ เวลาที่เรา ตัดสูงแล้วเราเลือกกิ่งที่สูงเกินไป อาจจะเฮ็ดให้เราเก็บผลผลิตยากเนาะค่ะเป็นแต่ว่าเราจะโน้มกิ่งไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้สูงแล้วเราบ่โน้มกิ่งไว้นี่จะยาวหลายค่ะจะสูงหลายเราก็อาจจะเก็บผลผลิตยากนะคะแต่สำหรับต้นที่ตัดประมาณแปดสิบเซน ก็จะอยู่ ประมาณเลยหัวแล้วนะคะช่วงนี้เลยหัวก็ยังถือว่าเป็นลำต้นที่สมบูรณ์อยู่เลยค่ะเพื่อนๆก็พร้อมกับที่ว่า จะเก็บผลผลิตง่ายพร้อมนะคะ แต่ถ้าเฮาไว้กิ่งที่สูงหลายก็อาจจะเก็บผลผลิตยากป้าก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะถึงข้อนี้นำเพราะพุทราเฮาก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละช่วงอายุจะเป็นจังใดเพื่อนๆก็ฮู้กันไปพร้อมป้าเลยนะจ้า เมื่อกี้ป้าว่าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งแต่พอดีย้อนแสงนะคะ ป้าก็จะเลย มาถ่ายยึกมุมนี่ค่ะจะได้เห็นชัดนะคะต้นนี้ป้าก็ตัดอยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ ก็เลยหัวป้าแล้วจ้าก็คือเพื่อนๆเห็นนะคะ เลยหัวป้าแล้วแล้วก็ ถ้าต้นประมาณนี้นะคะ ยอดก็จะแตกไปอีกอยู่ ก็จะเฮ็ดให้เอ่อเฮาเก็บผลผลิตง่ายนะคะสำหรับป้าคิดว่านี่ การตัดนะคะ ถ้าเฮาตัดสูงก็บ่จำเป็นต้องไปเอาใบกิ่งที่สูงหลายนะคะ เอากิ่งที่ ช่วง บ่ต้องสูงหลายนะคะประมาณ เอ่ออยู่ที่บ่เกินแปดสิบเซนนะจ๊ะ บ่เกินแปดสิบเซน จะเฮ็ดให้ ต้นพุทราเฮานี่เก็บผลผลิตได้ง่ายนะจ๊ะ ก็จังเช่นต้นนี้ค่ะก็ดกหลายนะคะ ดกหลายก็พร้อมกับสูงแล้วนะจ๊ะ สูงแล้ว ค่ะ ถ้าความสูงถ้าป้ากะด้วยสายตาก็จะประมาณสามเมตรเด้อค่ะต้นนี้ สามเมตร นะคะป้าก็จะเลยถ่ายเพื่อนๆเบิ่งทุกระยะนะคะว่าเพื่อนจะมักสูงขนาดใดนะคะ สำหรับการตัดกิ่งจะพอดี เพราะเราต้องเบิ่งไปทุกระยะนะคะทุกภาวะทุกระยะก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดจ้า เริ่มสูงแล้วจ้าถึงจะตัด บ่สูงหลายนะคะ แต่เราก็จะตัดต่ำหลายเด้อค่ะก็คือป้าบอกประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบเซนนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซน ถือว่าเอ่อ จะพอดีนะคะบ่บ่บ่ต่ำหลายเกินไปหรือจะเอาสูงกว่านั้นได้นะคะแต่เวลาเราเลือกกิ่งเราก็จะเลือกกิ่งที่อยู่สูงหลายจ้า เอากิ่งที่อยู่บ่ต้องสูงหลายนะคะ เลือกไว้ ค่ะ ก็สูงประมาณนี้จ้า สูงอยู่เด้อค่ะสำหรับต้นที่เขาตัดต่ำก็ได้ค่ะ ต้นที่ตัดต่ำก็สูงอยู่ เพราะพุทราแต่ละช่วงอายุเขาก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยนะคะ ป้ากะเลย มาเล่าเพื่อนๆฟังจะจะเบิ่งไปนำกันพร้อมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า เอ่อตัดสูงกว่านี้ ตัดสูงกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ เซนที่ป้าตัดนี่จะดีกะแล้วแต่นะคะหรือว่าจะตัดซ้ำของป้าเลยถ้าของป้าคือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนจ้าที่ป้าตัด ถ้าจะบอกว่าเอาซ้ำป้านะคะก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะคะ แต่ละสวนก็อาจจะตัดบ่คือกันนะคะ ก็จะดีความดีจะอาจจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ที่ป้าเล่าสู่ฟังก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบ จ้าที่ป้าตัดถ้าเพื่อนๆว่าเออตัดซ้ำของป้านี่พอดีก็คือ ตามนั้นเลยเด้อค่ะ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนจ้า แต่เราสามารถตัดสูง กว่านี้ได้ค่ะได้ ป้าบ่ได้หมายถึงว่าจะตัดซ้ำนี่แต่หมายถึงการเลือกกิ่งนะคะเลือกใบกิ่ง บ่ต้องเอากิ่งที่สูงทุก กิ่งนะคะบ่ จะเฮ็ดให้เราเก็บผลผลิตยากนะจ๊ะ คือเลือกเอากิ่งที่พอดี เพราะต้นพุทราก็ใหญ่ไปเรื่อยอยู่นะจ๊ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะที่รับชมคลิปทางป้าในมื้อนี้ ถ้าเพื่อนๆบ่เข้าใจข้อใดนะคะที่ป้ารู้จักป้าก็จะเล่าสู่ฟังนะคะแล้วก็เพื่อนๆย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะคะที่ป้าถ่ายมาว่าแตกต่างกันจังใดนะคะแต่ละเดือนแต่ละมื้อนะคะป้าก็ถ่าย แล้วก็ ส่วนหลายป้าก็จะบอกวันที่ที่ป้าถ่ายนำนะคะ เพื่อนๆจะได้บ่ เอ่อจะได้เบิ่งนะคะว่าแตกต่างกันจังใดแต่ละวันที่ป้าก็เลยจะ บอกแต่ช่วงหลังๆมานี่นะคะ ป้าบ่ได้บอกวันที่เท่าใด แต่ส่วนหลายจะบอกนะคะ ก็เริ่มมีดอกหลายแล้ว ดอกสำหรับรุ่นใหม่จ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ กดติดตามไปนำกันด้วยค่ะเพราะพุทราแต่ละ อายุแต่ละช่วงจะบ่คือกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะคิดว่าแบบนี้พอดี แต่พอผ่านไปก็อาจจะ มีความแตกต่างไปนะคะ ความแตกต่างไปเบิ่งไปเรื่อยๆจ้า จะได้ฮู้ไปทุกอย่างนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงน่ะเป็นจังใดนะคะ ความเปลี่ยนแปลงในสวนก็คือถ้าเป็นช่วงนี้ ก็คือต้นที่ ไว้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนี่จะพอดีนะคะ สำหรับการเก็บผลผลิตจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ บายจ้า